น้ำส้มมากิน
กินกาแฟถุงกาแฟโบราณเจ้าเลิศ
กับเพิ่นเอาน้ำส้มมาเฮือเนี่ย
จะกินกาแฟโบราณก่อนเดี๋ยวก่อนซื้อมาแล้วมันจะน่าย
เอาสูตรกันมาได้กะ
มันจะน่ายมันจะบะลาม
จะไหน
มันจะละลายใน
ละลาย
ในนี่กับเมืองเพราะว่ามันละลายอืม
ปี้นี่เมือง ปี้เมืองเนาะ
อืม
อืม
นะถ้าเป็นอะไรอย่างมะเจ้าเนี่ยมึงอะเป็นอะไรอย่างเป็นสะเบิ้งสะเจิ้งอะไรอย่าง
สะเบิ้งสะเจิ้งคือ
ก็มึงเป็นสะเบิ้งสะเจิ้ง
มันคืออะไร
อืมกำเมืองก็คือมึงมันบ่มีสติสตังอะ ถ้าเป็นกำไทยบ่มีสติสตัง
สตางค์มีอยู่นี่เหรอน้องกดสตางค์มานี่
บัด เออบัดใจกูเหมือนว่ามึงบ่มีสติสตัง
นี่เหรอ กะสตางค์ก็มีนี่เหรอเนี่
เออ มึงเป็นสะเบิ้งสะเจิ้งบัดใจมันคนละเรื่อง
ย กะสตางค์มีนี่เหรอ
เจ้าเข้าใจมึงมีสตางค์หูแล้วแต่ว่ามึงมาเจ้าเนี่ยมึงเป็นสะเบิ้งสะเจิ้ง กูมาหันกูมองว่าเหมือนมันเป็นคนบ่มีสติสตังอะ
กะสตางค์มีนี่เหรอ
หูแล้วเฮ้ยสตางค์มีนั่นน่ะมึงเป็นอะไรอย่างอ้อมมาเจ้าเนี่ยเป็นพัดเวอร์พัดว้ามึงเป็นอะไรอย่าง
ก็บอก ก็ ก็ตื่นรับเด็กตื่นเจ้าอ่ะพี่
แล้วมันเป็นอะไรอย่างพัดเวอร์พัดว้า
ซักผ้าซักผ้าแต่เรื่องบ่มีสตางค์นี่ที่ยังมีอยู่เนี่ย
อืม มึงเป็นพัดเวอร์พัดว้าเป็นสะเบิงสะเจิ้งอะไรอย่างมู
ก็กดสตางค์ เนี่ย
กูบอกเข้าใจ
สติก็มีสตางค์ก็มี
โอ้ยจะไปพูดเรื่องนั้นกูกล้า กูว่ามึงอ่ะเป็นสะเบิงสะเจิ้งเป็นพัดเวอร์พัดว้าเป็นอะหยังมาเจ้าเนี่ย
ก็กับเป็นเปิ้ลเนี่ยกะพี่
กูบอกเข้าใจ
เข้าใจอย่างแล้วเอาโคกมาเออเอาน้ำส้มมามากิน
รำคาญ กูกินกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวตอบกูก่อนมึงเป็นอะไรอย่างเป็นพัดเวอร์พัดว้ามาเจ้าเนี่ย
มันไม่ได้พัดไม่ได้พัดอย่างเราพี่ซื้อกับเขาก็กินตำส้มเราวันนี้
เป็นอะไรอย่างบ่ฮู้มึง
ก็กินตำส้มมาได้พัดแต่เราไม่เจ้าเนี่ย
เออเออเอาแล้วแล้วไปมึงมึงมาได้พัดเวอร์พัดว้ากันแล้วไปกูจะถามว่าไอ้ไอ้อย่างที่มาซ้อแนะซ้อแหน่กับมึงเนี่ย
เข้ามาได้นึ่ง
มาเจ้าเนี่ย
อ่า ซ้อนแน่ซ้อนแน่มาเหมาะ
อืม
ก็คืออย่างซ้อนแน่ซ้อนแน่
โอ้โหมันมาอย่างมึงนั่นน่ะกูฮ้องว่าซ้อนกูบ่ฮู้กูบ่ฮู้ว่าแปลว่าอย่างมึงมันต้องมาทกเครือหาหน่วย
มันแปลว่าอย่าง มาใจอู้กับคนเฒ่าหาทกคือหาหน่อยเหมาะปี้เอาหน่อยอย่างมาแกง
มึงมาทกเครือหาหน่วยมึงมาต้องอู้มาต้องอู้รำคาญ
ปี้เอาอย่างมาแกง
กูถามมึงว่าไอ้อย่างมาซ้อนแนะซ้อนแหน่กับมึงมึงอย่ามาตอบ
ปี้นี่อู้กับคนเฒ่านี่ได้คำบักเก่า
มาทกเครือหาหน่วยมาเสาะหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
ซ่อนแน่ซ่อนแน่แปลว่าอย่าง
บ่ฮู้มึงมาต้องมาทกเครือหาหน่วยกูบ่ฮู้เรื่องกูแปลมาได้
แล้วปี้อย่าแกงอย่าง
อืม
แต่เจ้ากับจะชวนเปิ้นพัดมาอย่าง
เฮ้ย กินมากินมากินมากินไปไปเออมึงกินน้ำส้มไปมึงกินน้ำส้มไปกูรำคาญบ่อู้ละบ่ถามละ
บัดใจแล้วว่าเปิ้นพัดอย่าง ก็ปี้ว่าพัดเบอร์พัดว้าเปิ้นบ่ได้พัดแต่ถ้ายังไม่เจ้านี้แล้วบัดเดี๋ยวนี้เป็นแรงนี่กินโนยอย่างก็บอกกินตำส้มแต่เจ้า
มึงถึงอู้บ่ฮู้เรื่อง
เตจวนไปกินขึ้นมันใหม่พูดมันตำส้ม
มันอู้บ่ฮู้เรื่องนะไอ้เต๋ถึงวันนี่นะลมขึ้นกับมันนั่นน่ะ
อ่าหาหมูเหมาะ
มันอยู่ตรงมึงมึงอู้ฮู้เรื่องก่อ
พูดเรื่องก่อน
เออบ่เคยฮู้เรื่องเลย วันนั้นกันเนี้ย รำคาญเล่าเรื่องโรงแรมให้ฟังตะกี้เนี่ย
นี่อย่างโรงแรมไหมอย่าง
กะตี้มึงไปบอกพนักงานท่านเหรอ พี่ขอนอนสองสามชั่วโมงอย่า
ก็น้องนอนสองสามชั่วโมงแต
เปิ้ลก็บอกให้น่อนแต่กับมึงจะเปิดห้องทั้งคืนมึงไปบอกเปิ้ลอย่างนอนสองสามชั่วโมง
เขาบอกว่าเขาเพลียพี่นอนสองสามชั่วโมงเดี๋ยวพี่จะไปร้องเพลงต่อแล้วก็จะไปตรงนั้นต่อไปถ่ายโฆษณาแล้วก็ไปโรงแรมที่นั่นที่นี่น้องอธิบายให้เพิ่นฟังเราปี้
แล้วมึงเมาอู้นักน่ะไอ้น้องนั่นก็บอกฮู้เรื่อง อันเนี้ยกูถึงว่ามึงอะเป็นสะเบิ้งสะเจิ้งเป็นพัดเวอร์พัดว้าเป็นบ่ฮู้เรื่องสมองมึงนี่เจ็ดสิบเอ้ย
ปี้นะอูบอกรู้เรื่อง
กูเนี่ยอู้บ่ฮู้เรื่อง
เจ้าพี่ใจกรรมโบราณเกินไปเพิ่นบอกเข้าใจ
รำคาญ